สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ถึงสรรพคุณของต้นนี้ เป็นยารักษาโรคไตค่ะ วิธีใช้ ปกติแล้วที่เขาเคยใช้มาคือ เก็บเอาใบ เอามาสับให้ละเอียด นำนกพิราบมา แล้วยัดใส่ในตัวนกพิราบ เอาไปตุ๋น แล้วค่อยเอามากิน แต่ถ้าวิธีนี้มันยาก ก็นำเอาทั้งต้นมาต้มน้ำกินจะดีกว่า